ลิซ่าชอบเล่นกล่องนะคะ อะไรที่เป็นกล่องเนี่ยลิซ่าก็จะชอบหมดเลย โดยเฉพาะกล่องที่พอดีตัวเขาแบบเนี้ยชอบมาก อันนี้ก็เป็นกล่องใส่องุ่นนะคะ ที่ซื้อมาจากโลตัสนะ พอดีเมื่อวานหลานเอาองุ่นมาให้นะคะ หลังจากที่เรากินองุ่นหมดแล้ว ก็ไม่ทิ้งกล่องอะ่ะ เก็บไว้ให้น้องเล่น ลิซ่าชอบเล่นกล่องใช่ไหมลูก หืม ลิซ่าไม่ค่อยชอบเล่นของเล่น ป้าอ้อรู้ หนูชอบเล่นกล่องแบบนี้แหละ นอนเกลือกกลิ้งในกล่องเนี่ยชอบมาก ก็จะเล่นคนเดียวได้ทั้งวันเลยนะคะ น้องพลังเยอะค่ะ มีพลังเหลือเฟือมาก หนูเป็นลูกโทน หนูต้องเล่นคนเดียวนะลูก หนูไม่มีพี่ไม่มีน้องนะคะ ต้องเล่นคนเดียว แต่หนูก็ไม่เหงาใช่ไหมคะ วันๆหนูก็ชอบไปแกล้งคนนั้นแกล้งคนนี้ตลอดเลย บางทีหนูก็ชอบมาแกล้งป้าอ้อ ใช่ไหม ใครดื้อ หืม น้องลิซ่าดื้อหรือเปล่าคะ ถ้าปฏิเสธว่าไม่ดื้อนี่ โอ้โห คงไม่มีใครเชื่อนะ มาเห็นคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีใครเชื่อนะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังซนสุดๆเลยค่ะ ถ้าไม่กินก็หลับ ถ้าไม่หลับก็ซน งานหลักมีอยู่3อย่างค่ะ